กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิเอาข้าว กับมาม่าปลากระป๋องเข้าไปให้ยาย ลำพันธ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่อยู่ในคันสะคันผายพู้นแหละ กับหลานเลาเลี้ยงหลานกำพร้าสามคนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มีอันน่ะ ผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยคือเก่าเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อข้าวไปให้เลาแม่น้อยกับพ่อมอนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นฝากมาให้บ่เตียง ซื้อข้าวไปให้เลาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ช่วยหลายเทื่อแล้วแหละเนาะทั้งแม่น้อยกับพ่อมอนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคนไทยเนาะแต่ว่าไป เฮ็ด งานหรือว่าประกอบธุรกิจอยู่ทาง ฮ่องกงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้มืดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่เนาะถ่ายคลิปก็ได้ ถ้ามันมืดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มืดแรงอีหลีเนาะ อึ๊บ อึ๊บ <laughs> มาแบบเซอร์ไพรส์เลยพี่น้องบ่ทันตั้งตัวเลยเราก็ได้ <laughs> โอเคไป ลงไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย มืดจนมืด โอ้สบายดีตู้
โอ้ยสบายดีอะเนี่ย้
โอ มารอบแรง
โอ้ยโอ้ยมองขึ้นมาคำมามือ
มาค่ำมาแล้วมาแตะไกล <laughs> กินข้าวแลงนะบ่
โอ้ยกินแล้วเนี่ยเอ้ย หมกปลาซิว
โอ้โดย โอ้มืดเนาะ
มืดแล้ว
มานั่งพี่ก็ได้ไม่ตู้เว้ย
มาก็ไผ
กำลังว่าสิไปอาบน้ำบ่
โดยไปอัดไก่
โดย ขอโทษเด้อ
โดยโดยโดย
กินข้าวกับหมกปลาซิวใช่บ่
โดยจริงเขาก็มกปลาซิวอะเนี่ย้
โอ โดยเอามาจะใช้ปลาซิว
โดย ปลาซิวเอาในน้องนี้ เอาสวิงสอนเอา
โดย
โดย
เป็นอะไรแน่พยาธิโรคาไข้แน่บ่
โอ้ยบ่มีทางไข้บางส่งน้ำวิทย์ไปบางมือซื่นนี่
โอ
เมื่อยลงวาบวาบรถ้อะเนี่ยเอ้ยเกือบสิว่า
โอ
จัง้ไดซักยาเบิด 6 เข็มแล้วก็ส่งน้ำหันทงหนึ่งส่งอยู่เฮือนไปเอาหมอเพิ่นมาแต่วันธาตุ
อื ม
แล้วก็ลูกไล่
โดยมันเป็นจั่งใดนี่ตู้
โอ้ยมันปวดแต่มันเมื่อยอันเนี้ย
อ๋อ
มันปวดแต่มันเมื่อยเมื่อยจนว่าสั่นลงวับวับพุ่นแล้ว
โอ้
ก็
โดยโดย
ก็ฮักก็ลูกไหลเมื่อวานนี้กับมื้อนี้ร้านก็มับลงอีกหน่อยๆนั่นไข่
อ้าวเป็นหยังอะน่ะ
ไข่นี่
โอ
คิงเขาว่าแอด้แอดแอดอยู่หั่น
อ้าวเนาะ
จังว่าบ่จักหลายสิเฮ็ดอันยาเอ้ย้
โอ โดยโดยบ่ได้ไปซื้อหืดซื้อยามาให้เพิ่นกินบ่
แล้วยาอันนั้นแหละผิดฟรีของลาวหั่นแหล้วมาให้กิน
อื ม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่คนเจ็บคนเป็น
โดย เป็นคนเจ็บคนเป็นไปขายถุงยางมื้อเช้าได้50,000
อื
ก็ผู้ที่มาร้านก็ขายอีกบาทนี่อ้าวเจ้าว่า
ม อืม โดยโดยโดย
โอ้ยอันยาเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
<laughs> โอ้คิดว่าสิไข้แล้วแฮ่งหนักไปหน้าเนาะ
โอ้ยหนักไปหนาอันยาเอ้ย
อืม
บ่ได้กินยาก็แม่นอยู่บ่ได้โลด
โอ
หาก็
้
มื้อวานนี้กับมื้อนี้ผู้ขาวพอมีแห้งแหน่จักหน่อย
อืม
ส่งน้ำไปเอาหมอเพิ่นทั้งบ้านธาตุ
โดยโดยโดย
เบิดอยู่หม่อง200,000 กว่าหรือ300,000นี่แหละ
อ๋อ
ก็บ่ได้จื้อ
เจ้า
เลย
อืมเนาะพี่น้องเอ้ย มันเป็นจั่งใดก็อาการมันน่ะแม่ตู้
ห่วยอาการมันปวดแหละอันยาเอ้ย
อื
มันปวดคือว่ามันมีปากบาดปากหยังหากที่จริงน่ะมันก็บ่แม่นปากบาดจังซี่นะ
ม โอ
แต่ว่ามันปวดหันอ้ยู่ในกระดูกเฮานี่ ปวดแล้วมันก็ร้าวลงร้าวลงโลด
โดย อื
แล้วก็เมื่อยบาดนี้
ม เจ้าเจ้าเจ้า
มาคุมกินยาเม็ดน่ะก็พอขืนบาดนี้
อืมกินยาเม็ดหลายก็กัดกระเพาะเนาะ
เข้า โดยเข้าน้ำใส่สิได้กิน
โอ้
บ่ได้อยากจังว่าเมื่อยจนโอ้
อื
เป็นหูเป็นตาอยู่บ่ว่า
ม
ผู้ดีลูกหลานทั้งหลัก11นั่นแหละลงมาก็เลยหาเขาไปเอาหมอให้
โอ
คันเฮาสิไปโรง
้
หมอเฮาก็บ่มีเงินเด้เฮาสิไปนั่นหลายๆ
โดย ภาพ มันอยากมืดเนาะเออเดี๋ยวเปิดไฟก่อนเด้อตู้เด้อ
โดย โดย
อืม โอ้ยช่างว่าแท้คิดว่าสิเซาสิไคแหละเนาะ
บ่เศร้าแล้วย่าเอ้ยผู้ขานี่
อืม
บ่เศร้า
มีแต่พอทุเลาไปซื่อๆเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งที่ผู้ขาจนลงหลายเติบไปเลยนี่
อื
จ่อย
ม
คงบ่ได้กินข้าวกินปลาได้บ่อยาก
โดยโดยโดย กินข้าวก็กินบ่แซ่บเนาะ
บ่
มันเจ็บหม้องที่ว่าเจ้าล้มเมื่อตะกี้หั้นบ่
เบิดมื้อ โดยแม่น
แล้วบัดนี้มันได้เมื่อยเลย
เมื่อยเลย เมื่อยถึงมันเจ็บมาแล้วมันบ่เป็นตาอยู่เลยอันหยามันเมื่อย
โอ้
ยา
โดย
อัน มันหักเบิดละเม็ดมันไปซื้อใหม่อีกมันเป็นยาสมุนไพรแต่ว่ายาตัวนั้นบ่ถูก ตัวอันผู้ขาเอาให้อัญญาเบิ่งตัวเป็นซ่านั่น
โดยโดย
แล้วไปซื้ออันตัวเป็นเม็ดหันบัดนี้ บัดนี้ไปฝากเงินหมู่ไว้หัน แล้วก็บ่ทันได้ ให้เพิ่นไปถามให้มื้อนี้นี่ว่าบ่ทันได้
โดยโดยโดย
4 เม็ดหัน50,000
มันไข้บ่ตัวนั้น
ก็ว่าไข้อันเนี้ย กินแล้วก็อยู่ไหลอยู่
โดยโดยโดย
จะว่าสิแม่นยาตัวนั้นบ่มาบีบผู้ขาจังว่าเทิงกระเพาะขึ้นบางกี้นี่ห่วย สิเป็นหูเป็นตาอยู่บ่ ว่าซะมาเมื่อยข้าวน้ำก็บ่อยาก
จักมันหยังสุมปู้สุมปุ้ยเนาะ
โดยมากับร้านก็มาไข่อีก
วันนี้ไปถือยาแนวนี้
มื้อวานนี่
หากแต่ว่า มันมี
ไล่ศพมัน
ศพมันอันนี้ คอเขา
ขอเอาศพมา
แต่ว่า ในช่องนั้นช่องหนึงมันมี4 เมตร 4 เมตร50,000 4 เมตร50
โอ้อันนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
มีนี่ไปเป้าน้ำเข้ามันบ่ได้
บ่มี
มาจับด้วยไหมตุ บ่เห็นพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ชื่ออยู่ไสอันนี้ฮะ
ซื้ออยู่เพิ่นบ่เพิ่นซื้ออยู่หลักหกว่าซั่น
น้ำร้านขายยาบ่หรือร้านหยัง
บ่แม่น
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีไปเอาน้ำ
เอ้า
เขาเอามาเขามีพี่น้องเขาอยู่ทั้ง
ฝรั่ง
โอ
ฝรั่งอังกฤษพุ่น้
มาแต่ฝรั่งพู้
แม่นติ
เอ้าช่างเว้าแท้มัน
<laughs> ก็จังหวะฮะ
สิหาซื้อในไสบัดสิเนาะ
บ่ได้กินแล้วอันยาเอ้ยบ่ได้กิน
หาเงินว่า50,000ว่านี่ไปมื้อนี้ก็ยังบ่ได้จัง
ให้เพิ่นไปถามให้มื้อนี้ก็บ่ได้
โดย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  มาแต่ฝรั่งอังกฤษผมก็ยอมคือกันหั้นแหละเนาะ
แม่นแต่ว่าก็ยอมแล้วก็บ่ได้กินแล้วอันยาก็จังว่านี้แหละจังว่า ผู้ขาก็คือว่าโอ้บ่ได้กินแล้ว
ฝรั่งจักอีจังแหละบ่จัก
มื้อนี้ก็เจ็บอยู่นี่ก็อดทนนี่
โอ้มีแต่ตัวอังกฤษเนาะ
โดย
จักสิอ่านว่าได้ใดพี่น้องก็บ่เตียงก็บ่จักอ่านให้พี่
จัก
อ่านให้บ่เตียงฟังแหน่เนาะแต่บ่ได้อ่านเป็นก็ได้
นี่ นี่ก็เจ็บแล้วเจ็บแล้วก็อดแล้วว่าบ่ได้กิน
เอาลงรถยายเอาลงรถโอ้ย
บ่ได้กินเลย
เจ็บอยู่เดี๋ยวนี้ก็เนาะ
โดยเจ็บ
โอ้
จักสิคั่วน้ำดานผู้ไข่บ่จักมันตัวเองผู้เจ็บป่ะนี่อ้าวว่า จักสิจังได๋เนี่ยเอ้ย
จักสิหยังสิยาเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ผู้ใหญ่บ่ไข้หรือผู้น้อย
ผู้น้อยๆหั่นติผู้5-6 ปีนั่นล่ะไข้น่ะ
โดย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 
ให้เพิ่นซื้อพิษพีลาวเลยมาให้เลยแผงหนึ่ง
บ่ได้ซักหืดซักยาเนาะ
บ่ได้ซักเพิ่นผู้น้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย จักมื้อแล้วเพิ่นไข้
ไข้ว่านี่
โอ้
ว่านี่ นี่ขิงแล้วมึงยังใหม่อยู่จะบ่คุ้มเสร็จน้ำเสร็จหยังให้เพิ่นน่ะก็เลยว่าสิลงอาบน้ำแล้วไปอัดไก่เมียนผู้เสียหญ้ามา
โดย โดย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  โรงร่ำโรงเรียนเพิ่นก็พักแล้วบ่บ่ได้เข้าบ่
พักได้เด้หญ้าเอ้ย พักแล้ว
โดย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  พักแล้วบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
โดย
อันทำมามื้อนี้ก็มีอันน่ะแม่น้อยกับพ่อมอนหั้นแหละอันให้ซื้อข้าวมาให้เจ้ายันว่าบ่มีข้าวกิน
โอ้บ่มีเลยยายเบิด
บ่มีบ่
โดยซื้อข้าวเมื่อวานนี่
พอดีเลยนี่เนาะ
โดยซื้อข้าววานนี่5 โล โอ้ยจะเป็นสาธุเนาะจะแม่น
โดย
คือว่ามีแต่เพิ่นซอย
โดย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  โอ้พี่น้องเอ้ย
เต็มที่อันยากเลย แต่ว่าเฮาทุกข์ยากเฮาบ่เจ็บบ่เป็นก็ไคอยู่
แม่นแม่น นี่ทุกข์ยากเป็นแฮ่งเจ็บแฮ่งเป็นนี่แฮ่งหนักเนาะ
แม่นโดย
พี่น้องเอ้ย
ไต่ไฟเพิ่นน่ะเป็นหยังเอาหลอกไฟหั้นนะเอามาไต่นี่
มืดเด้อ ได้แล้วจักหน่อยเราก็สิเมื่อแล้วแม่ตู้เอ้ยบ่เป็นหยังดอก
โดยโอ้ย
มีแต่เอาข้าวลงไว้ให้เจ้าแล้วก็ <coughs> สิกลับแล้ว
โดย
กับแนวคบแนวกินและกับอัน กับเงินนี่แหละสิเอาเงินไว้ให้เจ้าไปซื้อยาเด้อตู้เด้อ้
โอ ยหายากจะมีสัตว์
เอาก็แสนหนึ่งเอาตู้ มันก็มืดเนาะ
โดย
เป็นเงินของแม่น้อยกับพ่อมอนเพิ่นอยู่ทางฮ่องกงพู้นแหละ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนไทยเนาะฝากอันขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่แม่ตู้
โดย แม่น แม่น้อยเนาะ
แม่น้อยกับพ่อมอนเด้อ
แม่น้อยพ่อม่อนผู้ เก่าเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย โดย
สาธุอันเด้ออันแม่น้อยพ่อม่อน อันได้สงสารผู้ขานี่แล้วว่าซื้อข้าวซื้อน้ำมาส่งกินส่งอยากเงินค้ำกำแก้ว
โด
ก็มีแต่พ่อแต่แม่อุดหนุนมากก็อาจักเสียจังไรผู้ขาก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อให้พ่อให้แม่อยู่ดีมีแห้งได้
ย โด
สุขภาพเข้มแข็งคิดในใดให้พ่อแม่ได้แน่นั่นเด้อให้พ่อแม่ร่ำรวย
ย
เมื่อหน้าเมื่อในอะไรพ่ออีแม่เอ้ยสาธุบุญคุณ
สาธุ
บ่าวเตียง ทองเนาะเตียง
โดย
กะผู้มาส่งกินส่งยากะอาขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อบ่าวเตียงเอ้ยสุขภาพเข้มแข็งได้ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยไปกว่าเก่ากว่าเก่าเด้อจะเป็นศาสตร์เบิ่งแย่งผู้ขาจะเป็นสาธุ
โดย โดย โดยโดยสาธุเนาะ
บุญคุณ
แม่ตู้ก็เซาไวๆเด้อแม่ตู้เด้อบัดนี้เนาะ
โดยก็อยากเศร้าหั่นน่ะย่าเอ้ยโอ้ยสาธุมาจอบเบิ่งจังสีผู้ขาก็อา
<laughs> โดยมาเยี่ยมมาซอมเบิ่งเนาะ
เห็นอกเห็นใจ โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวมาอันยกเอาเข้าก่อนบัดนี้ซะมันค่ำแล้วเนาะ
โดย โดยโดยโดยอันเนี้ย
เดี๋ยวเด้อ
อัน
อันบักหล้าผู้ใหญ่หั่นอาศัยผู้ใหญ่ๆเนี่ยมา
เด้อ ผู้ใหญ่ๆมานี่เบิ่งอัน
ยก เอามีเอาหยังซอยนี่แหละมันมีไข่มีปลากระป๋องพร้อม นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ประตูเอาลงเนาะประตูเดี๋ยวเด้อ ขึ้นไปบักหล้าไปขึ้นเอามาไปอันน่ะแม่นของเจ้าอันน่ะเบิดนั่นแหละ ลงมาดอกมีไข่มีปลากระป๋องมีสองแก๊สหั่นน่ะ เอาลงมา เอาไว้ต้มกิน เอาลงมาลงมาดึงมาเข้ากันลากมา ลากมาลากมา เอาไข่ลงก่อนเอาไข่ย่อไปไว้เตียงมันก่อนไป เอาไปไว้ก่อน ลงได้บ่เอากับลานก็ได้พอตู้
บ่แล้วยังได้อยู่อันนี้
อ๋อ
พอได้จะมีแล้วไปได้จมนั่นจมเพศอีก
โดยมาเอาแม่บักหลานี่ ยกลงเบิดเลย เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะ จนค่ำมืด <laughs> เอากลับเด้อบัดนี้เริ่มค่ำแล้วเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ยแล้วก็ใช้ไฟสากเอาบ่ หรือว่าไฟตากแดดบ่นี่นะ โอ้ เอาเมื่อได้ซะบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดยอันเนี้ย
พักผ่อนซะเดี๋ยวค่ำมืดเลย
เอาขอบคุณขอบใจหลายเลยอันเนี้ยเลยโอ้อยู่ดีไม่แห้งได้มากคำมามืดอะ
โด ยอยู่ดีมีแฮงคือกันเจ้าก็ได้
ขับเหมือนมาแต่ไกล
โดย
โดยมาแต่ทางมาแต่ไกลมาแต่เมืองไชยบุรีพู้
หมอ
แล้วก็เลยมาเลย
โอ้ยยังให้เพิ่นอวยรถอยู่นี่เด้ลำบากเพิ่นทางขึ้นเนาะ
<laughs>
อวยเข้ามานี่เข้าไป
รถ
เอาหัวขึ้นเลยมันจัง มานี่
โดยเอาได้
เบิ่งสถานที่ซอยนะ
มันยากถอย
ให้เพิ่นอวยอยู่ในนี่โลด
นี่แหละอวยมานี่ได้อยู่
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอปิดคลิปไว้ เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่น้อยแล้วก็พ่อมอนขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเจ้าให้มาส่ำใด ก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเด้อเนาะเอาสำหรับอันมื้อนี้ก็บ่เตียงได้มามอบข้าวมอบน้ำ มาม่าปลากระป๋องให้ยายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่เตียงก็สิขอตัวกลับจนค่ำจนมืดมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยมันกระเทินได้ลงมาแล้วก็ค่ำก็ได้เอาให้เราเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็จังใดก็บ่เสียเที่ยวเปล่าพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกครั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ